เมฆดูสวยงาม เมื่อยามมองฟ้าฟ้าดูกว้างใหญ่เหมือนเก่า เมื่อยังเล็กแงนดูมือไขว่ คว้าเอา สูงจังอยากตัวโตสูง จ้องมอง
21 มิถุนา 2021 เป็นวันที่ ดีมากๆนะครับ 2121 วันนี้เป็นวันครบรอบวันเกิด ของผอ.หรือพี่ติ๊ดของเรา เป็นพี่ชาย ของผมและเป็นพี่ชายที่แสนดี มากๆ วันนี้อยากจะบอกว่าผมรักพี่มาก มีพี่อยู่ข้างๆ ตั้งแต่วันที่ผมยังเด็กเล็กๆ พี่ก็คอยปกป้อง คอยคุ้มครอง คอยดูแล พี่เป็นคนหนึ่งที่ มีความสำคัญ ในชีวิตผม โรงงานแห่งนี้ ที่เป็นปึกแผ่นได้ ส่วนสำคัญที่สุด มาจากพี่ชายที่แสนดีคนนี้ ครบรอบวันเกิด ขอให้พี่มีความสุข ขอให้พี่ทำในสิ่งที่พี่รัก พี่อยากจะทำอะไร ผมจะสนับสนุนให้เต็มที่ พวกเราทุกคน ขออวยพรให้พี่ มีสุขภาพแข็งแรงและเป็นร่มโพธิ์ร่มไทร ของพวกเราทุกคน Happy Birthday ครับ รักพี่มากครับ Love you.
สองพี่น้องเดินไป น้องตามพี่ชาย จับมือจูงน้องไป มองฟ้าอันกว้างใหญ่ฟ้าคงไกลไป พี่ชายที่แสนดี